สบายดีพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังสิเมือส่งย่ากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ย่าเพิ่นว่าย่านอดคิดฮอดหลานบ่ได้เด้ เพราะว่าเพิ่นสิเมืออันเวียกเนาะพี่น้อง เมือเวียกเก็บเงินเก็บคำเพิ่นนั่นแหละเนาะ แล้วก็เมือเบิ่งอันชาวนางบ่าวโมงเพิ่นเกี่ยวข้าว บางเทื่อกะ 2-3 มื้อเพิ่นกะกลับลงมาอีกพี่น้อง เพิ่นว่าย่านอดคิดฮอดหลานบ่ได้ นอนพี่น้องเอ้ย ย่ากล่อมนอนเมื่อกี้นี่ แม่ก็บ่อยากปกหลาย ย่านปกตาเพิ่นพี่น้องจ๋า นอนหลับปิ้งพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง กำลังสิกลับพี่น้องจ๋า ย่าเพิ่นสิมาลาหลานละบาดนี้ สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง นุ่งเสื้อแค่ได้แขนเดียว
<laughs> จะพาหยัง เพิ่นสิมาลาหลานเพิ่นบาดนี้
แม่อัน มีแนวผูกบ่แม่ อยู่เฮือนมีเชือกอยู่ บ่เฒ่า
มันสิบ่เป็นหยังบ่
บ่เฒ่าเอามาเนาะพี่
เอาในไสอีพ่อสิซื้อแนวอันนั้นมาซะ
เราบ่ได้ซื้อซ้ำเราอะ
อีแม่มาก่อนเด้อลูกเด้อ อีแม่แล้วเวียกแม่สิมาใหม่เด้อ
เพิ่นลาหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลานก็นอนเฉย
เด้อ บักหล้าฮู้ๆเด้อ เอื้อยแซมมี่เบิ่ง
เบิ่งน้องเด้อลูกเด้อ ได้แล้วบัตรนะ เดี๋ยวแม่สิโทรหาเด้
เบิ่งน้องดีๆได้ลูก อย่าให้มันสมัครนมอีกเด้
กลับบ้านเราพี่น้องจ๋า
โอ้ย แม่ดอกเอ้ย เมือปาก่อนเด้อ เมือก่อน
เอาเมือหยังเด้
อันแล้วเวียกจังสิมา
อยู่นำหลาน
คิดฮอดหลานกะเมืออันเก็บเงินซะก่อน เก็บเงินบ่แล้ว ตกเกี่ยว
นอนอยู่ห้องเด้อแม่ นอนอยู่ห้องเด้
อ เกี่ยวข้าวบ่ปานใดดอก จากเมือเวียกเพิ่นแล้ว
เมือเวียกนั่นแหละ
เกี่ยวข้าวอยู่บ้านบ่ปานใดดอก ว่ามีคนเกี่ยว
มีคนเกี่ยวอยู่ เออ ยากโตนี้แหละ จังว่า
แต่ยากโตไปเก็บเงิน รวมเก็บเงินนั่นน่ะ
ลากันเลยพี่น้องเอ้ย
โทรตามนี่
เออ ข้าวเฮาเตรียมให้เด็กน้อยแล้วแหละ ข้าวพี่น้องเอ้ย ติดหมากกระบกพี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้วพี่น้อง ออโต้สิว่าย่าไปไสเด้ คือบ่ได้ยินเสียงมื้อนี้ แฮงจื่อคน
เว้านำบักหำ ออโต้เอ้ย เว้านั่นว่า ย่า แบงว่า น้องฮู้เรื่องอยู่บ่ย่า เว้าอยู่บ่ ก็ฮู้นั่นแหละ แม่นบ่ น้องคือบ่เห็นว่าหยังซะ เว้านำน้อง ย่าสิเมือบ้าน ปาบักหำก่อนเด้อ ย่าคิดฮอดบักหำได้ว่ะ ว่าไปเพิ่น
ไปซัก
อันบักหำอย่าไห้เด้อ บักหำฮู้ๆ เด้อย่า ฮู้เรื่องอยู่บ่นี่ ว่าซั่น ออโต้ฮู้เรื่องอยู่บ่นี่นะ ฮู้ได้เลยเนาะว่ะ ฮู้กว่าแบงอีก บ่ คือบ่เห็นปากซะ
เขาเจ้าขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วบ่เนาะ คือสิขึ้นเลยเนาะ ค่ำปานนี้
ไผ
สาวนางโมโมแล้ว
แล้วเขาขึ้นแต่เว็น ผู้เขาขนข้าวมื้อนี้นะ เขาเกี่ยวแล้ว แล้วแต่เช้า
ย่านฝนตกเนาะ ฝนคือสิบ่ตกดอกเฮาว่า
ยังบ่แล้ว ทั้งหัวหน้ามันบ่แห้ง มื้ออื่นสิขนใหม่ แต่ว่าคันปั๊มเขาบ่ปิดแม่สิ
เห็นเลยเสียงเพลงนี่ เจ้าว่าข้อยใส่เอฟเฟกต์นี่ อันเสียงเพลงอันนี้ขึ้นเนาะในโทรศัพท์แหละ แล้วมันมาขึ้นอยู่ในโทรศัพท์เฮา เพิ่นว่า ป้า เจ้าก็ใส่ฮอดเอฟเฟกต์เป็นผู้บ่ เอ้า ใส่นี่ใส่เอฟเฟกต์บ่เคยใส่จักเทื่อนะ ป้าเจ้าเก่งอยู่เด้เพิ่นว่า บ่แล้วเพิ่นว่า เด้นี่เด้นี่เด้ เพิ่นก็มาฟังบ่เสียงในโทรศัพท์ อันในรถเฮาอันนี้กันหัวขวัญ
เดี๋ยวซื้อยาแม่
ยาให้แม่ใหญ่ ยาทาน้ำขาว อยู่ตลาดใหม่
เออ ซื้อยาบ้าใช่หรอ
โอ้ย เราสิกินบ่ เราว่า บ่แปรซื้อไปให้เราขวดเดียวแล้วเราเลยเศร้าแล้วเราอะ ไข้เราอะ สิซื้อให้เพิ่น โทรมาบอก
เจ้าบ้าถึงก็ขนมเดียวนี่
ฮอดนาโมงแล้วจ้าพี่น้องจ้า ฮอดนาโมงแล้ว
นางก็มา
นางไส โอ้ เออ สาวจอย
นางกระเทยผม นางกระเทยฝรั่ง
สวัสดีพี่น้อง เจ้าเมื่อย
คิดเอาผู้เด้อ
เมื่อยทางเมื่อยแย่งเมื่อยคลอง คิดฮอดเต็มเลย
ฮะ
คิดฮอดเต็มอยู่
อ้ามาแล้ว มา
ฮะ
บ่ได้เอามาแล้ว
มาแล้ว
เนาะ เนาะ
โซ่ใส่เดียวเอง ได้มาอยู่ เกี่ยวข้าว ฮะ บ่เมื่อย สู้ๆ เด้อ
ไปให้แม่ก่อน สบายดีเด้อพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้ว
มาแล้ว เอายาไปให้แม่ใหญ่พี่น้อง
เอายาไปให้แม่ใหญ่
ไปฮอดนี่
ไปให้อีแม่ดอก ซื้อยามาแต่ปากซองพี่น้องจ้า นอนแล้วบ่
อยู่อัน สบายดี ผู้อยู่หน้าบักโก้ โทรไปเหมียว ป้านี่ยังบ่ฮอดบ้าน
อยู่ในนี้
นี่ค่ะ
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง โหย บ้านนาโมง บาดนี้กินข้าวอยู่บ้านนาโมงเด้อพี่น้องเด้อ
พลนาห่อส้ม พลนาห่อส้ม
เฮ้ย ใจเฮ้ย
มาไหนแม่ กินหลายอยู่ได้นี่
กินหลายเด้อเฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ
หากะฮอดแม่ หากะฮอดเฮือน อ๋อ
กินข้าวแล้วแม่
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าว
ข้าวเด้อ
หากะฮอดแม่ดองเอ้ย กินข้าวเด้อ แล่นรถเพื่อสิฮอดทางมันบ่เป็นตา
โอเคแม่ นั่นนะครับ
กินก่อนหมู่ปลากระป๋อง
เป็นอะไร รสใหม่ รสชาติมาก
ขั่วนก
ก็แซ่บอยู่
แซ่บเลยเนาะ
เขาคิดว่ามันสิอันนะ
คือว่ามันสิบ่แซ่บ บ่มี
เอาบ่โทรศัพท์
เอาได้
1,100
เอา
อ่ะ คือถือแท้
Oppo A12 A12 แบบได้ล่ะ ของมึง A
อ้าว A ยังไง A หา
เน็ตซ่าอันนี้นะ
ซ่า
เน็ตซ่าอีแม่ได้บ่ได้หรอก
บ่เอา บ่เอา
ขนาด
บ่เอา บ่เอา
มันเน็ตซ่า บ่เอา
สบายดีเนาะ
มันอยากซ่า หาเอาอัน A93 น่ะก็ได้ ล้านปลายน่ะ ทองน่ะ
เดี๋ยวจะขาย เดี๋ยวตัวโลนเดี๋ยวจะขายกันนะ
อันตัวขาย A93 น่ะ หาแล้ว ล้านปลายเขาขายอยู่นี่ มันใส่ขอบคุณงานมันอยู่ เดี๋ยวจะรวย ข้าวจะเข้มไหม
บ่
ลาบหมู
มื้ออันซื้อ ขึ้นไปกินกันในดอนแซ่บเนาะ
ก็ซื้อหาได้หาแล้วบ่มีเราบ่เฮ็ด เออ ไปซื้อลาบหมูหาแล้วเราบ่เฮ็ด
มันก็แซ่บอยู่ได้ เข้มบ่ คือว่าบ่ได้เข้ม
เข้ม
เนี่ย
มันมีแต่น้ำต้มรวมอยู่หาเรา
เขาซื้อให้บ่เฒ่าครับ ถุงหนึ่งนะ
หาเดี๋ยวนี้
ก็คือแกงปลาครับ อะไร ขาหมู ซื้อพะโล้นะ ซื้อให้ว่า
ขั่วนกหอมขั่ว
บ่
กินหมูดำ
โอ้ย เฮ็ดตัวเข้ามา
จะมาเปลี่ยนเลยได้ เปลี่ยนถ้วยแล้ว อัน ไปลองมาซะ เมื่อคืนนี่นะ อ่อมปลาดุกสู่เพิ่นกิน เพิ่นว่าเพิ่นอยากอ่อมปลาดุก ไก่มักคือกันเด้ กับข่อยแม่ดองเอ้ย เพิ่นว่า
เจ้าก็ว่าอยู่ เจ้ามักกินกันกับอีพ่อ
มักคือข่อยแล้วไก่นะ
กินอันเดียวก็ได้
ผักอ่อมปลาอ่อมกบ เออ
จับแบะให้เด้อ แบะเถิดนะ
อ๋อ จะเอาเมื่อเลย ไม่พอสิซื้อนะ คือว่าซื้อจ้ะ
ซื้อได้ เราจะได้เงินเนาะ
ราคาเอาบ่
2,000 ปลายพุ้น
เรื่อง 2,000 ปลาย
แบะ
บ่ ว่าแนวใส่แบะหั้นนะ
อ๋อ
จับมันได้กัน
บัด
เอามันเมื่อบ่
ตัวหา 60
ผูกเอาใส่บ้าน
มันสิบ่เป็นหยังบ่
มันสิบ่เป็นหยังบ่ บัดลงคามันสิย่างได้บ่
สูงเด้
อันน่ะ ลงทุนเนาะ
เมื่อบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเมือนะ
คันใส่ย่างน่ะไค มันคือ
เอาเมือบ่ได้ บ่ต้องเอาเมือเลยนะ
คือบ่ซื้อเอาย่างมาใส่แล้วลูก
ก็บ่ซื้อว่าแล้วมาทำ
มาซื้อแต่ค่าไป
คันนั้นขี่รถจักรของไข่ผู้หนึ่งอู้ ผู้หนึ่งอันนั้น รถจักรน่ะ
เนี่ยมันเจ็บขาแล้วเหมือนเอาลง
เอาลงอย่ามาเจ็บขาเหมือนมันนั่งเศร้าได้เจ็บขาแบะว่าเนี่ย
แล้วก่อนแบะแม่ใหญ่นะ เจ็บ มันบ่
เป็นเดือนหนึ่ง
มันบ่อ้วนเลยนะ
เขาบ่ได้ผูกได้ตลอด
บ่เอาเมือแล้วมันยาก
มันง่าย
เขาถึงง่ายวะ
น่าจะได้ได้
หายไปเถอะได้สนามมันก็เจ็บขาเลยเนาะ วันเสาร์นั้นเพิ่นไปแจกข้าวอีกแล้วซื้อมา
ซื้อย่างเนาะ
จะลงมาสุดหน้าก็ยังมาเอา เมื่อบ่ได้บังคับเมื่ออะไรเนาะ
แล้วโทรบอกมาถาม
อันย่างมาเอาใส่อ่ะ
อย่ามันเจ็บขา มันนะ
คันย่างเขาก็มีอยู่แบบเนี่ยมาส่งเขาดิ ย่างมันขาดได้อีกแล้ว จะเนี่ยมาส่งเขา
เพื่อจะลงมา โตกว่านี้เนี่ยลูกน้อย เบิ่งขนาดว่าอยู่แต่เฮือนก็ยังคงขึ้น สี่ก็เดินอยู่เลย
เอาลูก เอาลูก
เอาลูกก็บ่เป็น หากมันก็ถึก
เอาลูกบ่พอชั่วโมง จนผมสี
แม่ไปใช่วะ
ห้องแม่แม่บ่ยิน
นอนเปลเฉยเนาะ วันได้โอกาสเนาะ
แม่ก็เหงาคือกัน
นะ
เออ กินฮอดเด้อ
กินเสือลาก
กินข้าวนี่มา
เอามากินหมาพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย
อันน่ะ